สวัสดีครับ ผมนายพระทองอุ่นใจมาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
ผมนายวุฒิกรประเสริฐนอกมาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการราชดำเนินสร้างสรรค์สัญจรครับ
สำหรับนวัตกรรมที่เราจะนำมานำเสนอนะครับ ชื่อว่านวัตกรรม เครื่องตรวจจับแอลกอฮอล์เพื่อสตาร์ทรถครับ
และนี่ก็คือนวัตกรรมของผมนะครับ โดยทำงานโดยใช้บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก ตัวนี้ครับ เป็นการสั่งงานระหว่างโหนดสองตัวนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นตัวอ่านค่าแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณครับ พอรับสัญญาณเสร็จแล้วจะขึ้นแสดงที่หน้าจอนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทดลองการใช้นวัตกรรมกันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ ให้ทำการบิดกุญแจที่ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการสตาร์ทเครื่อง จากนั้นเราจะทำการทดสอบแบบไม่เป่าแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เครื่องยนต์จะทำการสตาร์ทนะครับ เมื่อแอลกอฮอล์ไม่เกินตามที่ได้กำหนดไว้นะครับ ต่อไปจะมาทดลองการใช้แบบเป่าแอลกอฮอล์เข้าไปดูนะครับ บูม จะเห็นได้ว่านะครับ เครื่องยนต์จะทำการตัดนะครับ เมื่อแอลกอฮอล์เกินที่ได้กำหนดไว้นะครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรมตัวนี้นะครับ โดยผมจะสาธิตขั้นตอนที่หนึ่งคือ ทำการบิดสวิตช์กุญแจครับ ขั้นตอนที่สองครับ ทำการเป่า เพื่อวัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับ โดยใช้ตัวนี้ครับทำการใช้แอลกอฮอล์นะครับ ในการวัดรอบถัดไปครับ โดยที่ค่าแอลกอฮอล์นะครับ ที่วัดได้เมื่อกี้เกินที่กำหนดไว้ ตัวเครื่องยนต์ก็จะไม่สามารถทำงานต่อได้ครับ